การทำอนุกรมนะครับมีหลายแบบนะครับแล้วแต่ว่าสำนักไหนจะสอนอะไรนะครับแต่ว่าใน Beary Tutor เนี่ยเราจะสอนให้นักเรียนเราเนี่ยจำอยู่3อย่างด้วยกันนะครับ วิธีการแรกเราเรียกว่าการสะสม 2 ก็คือการ ตีแฉก นะครับ3ก็คือวิธีการกั้นห้องครับ สะสมตีแฉกกั้นห้องครับเดี๋ยวเรามาลองวิธีการแรกกันก่อนนะครับ วิธีการแรกกับวิธีการ สะสมครับตัวอย่างโจทย์สะสมนะครับเช่น 2 5 7 12 19 และ คำตอบนะครับ สังเกตหลายๆคนที่ทำอนุกรมมานะครับมักจะใช้วิธีการตีแฉกก่อนวิธีการตีแฉกคืออะไรครับก็คือการหาความแตกต่างระหว่างเลขจำนวนแรกกับตัวที่2ครับอย่างเช่นโจทย์ข้อนี้ครับ2ไป5เนี่ยเราก็บวกคำนวณเลยครับเพิ่ม3อันนี้เพิ่ม2อีกตัวหนึ่ง7ไป12ครับเพิ่ม5ครับ12ไป19เพิ่ม7ครับ19ไปคำตอบยังไม่รู้ใส่กล่องรอครับ3ไป2ลบ1ครับ2ไป5บวก3ครับ5ไป7ครับบวก2ครับ7ไปกล่องปริศนาไม่เจอใส่กล่องใบที่2รอครับ ชั้นสุดท้ายครับลบ1ไป3ครับบวก4ใครที่บวกลบเลขติดลบยังไม่คล่องนะครับต้องไปฝึกก่อนไม่งั้นจะงงนะครับ และ3ไป2ลดลงลบ1ครับ2ไปกล่องปริศนา จะเห็นได้ว่าถ้าหากเราใช้วิธีการตีแฉกกับทุกข้อทุกโจทย์ที่เราทำข้อสอบนะครับมันจะไม่เจอคำตอบครับแล้วเราก็จะคิดว่า โจทย์มันน่าจะหาคำตอบไม่ได้ซึ่งในความเป็นจริงแล้วอนุกรมครับมีวิธีการทำหลายรูปแบบ และหนึ่งในรูปแบบที่เราอยากจะให้เริ่มในการคิดคำนวณก่อนก็คือวิธีการแบบสะสมครับเพราะวิธีการสะสมเนี่ยดูค่อนข้างง่ายและอีกกรณีหนึ่งก็คือเราจะไม่เสียเวลามาตีแฉกแล้วไม่พบคำตอบแบบนี้นะครับ สำหรับวิธีการสะสมชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าสะสมก็คือเอา ตัวเลขในโจทย์นะครับมาคำนวณร่วมกัน หลักการทำสะสมก็คือเมื่อไหร่ก็ตามครับที่โจทย์ ตัวเลขตั้งแต่ตัวแรกไปจนถึงตัวสุดท้ายมีการเคลื่อนที่อย่างต่อเนื่องเคลื่อนที่อย่างต่อเนื่องก็คือจากตัวเลขตัวแรกนะครับมีการเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างต่อเนื่องไปจนถึงหลักคำตอบเนี่ย ให้เราใช้กฎ3ตัวในการพิจารณาก่อนนะครับ กฎ3ตัวคือดูว่า2ตัวหน้าทำอะไรกันแล้วได้ตัวที่3หรือไม่อย่างในข้อนี้นะครับ 2 กับ 5 บวกกันได้ 7 5 บวก 7 ได้ 12 ครับ ดังนั้นข้อนี้นะครับ เมื่อใช้กฎ 3 ตัวพิจารณาแล้วพบว่าตัวเลข 3 ตัวแรกเนี่ยสามารถนำมาคำนวณร่วมกันได้ ดังนั้นข้อนี้จึงใช้วิธีการสะสมในการคำนวณนะครับ อย่าตีแฉกครับ ถ้าหากเราเริ่มด้วยการตีแฉกก่อน อาจทำให้หลงทางได้นะครับ แล้วการตีแฉกข้อเสียของเขาอีกข้อหนึ่งก็คือใช้เวลาค่อนข้างนานในการคำนวณ และเมื่อเราพบว่าเราตีแฉกแล้วไม่เจอคำตอบเนี่ยมันจะเสียเวลา ดังนั้นจำไว้เสมอครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่โจทย์เป็นตัวเลขที่มีการเคลื่อนที่อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับ ให้พิจารณา 3 ตัวก่อนนะครับ ถ้า 3 ตัวคำนวณร่วมกันได้ ให้เริ่มจากการสะสม แต่ถ้า 3 ตัวไม่สามารถนำมาคำนวณร่วมกันได้นะครับ จึงใช้วิธีการตีแฉกเป็นลำดับที่ 2 ครับ เรามาทำต่อให้จบนะครับ 7 บวก 12 ครับ ได้ 19 ครับ และแน่นอนครับคำตอบของข้อนี้ครับก็คือ 12 บวก 19 ได้เท่าไหร่ครับ 31 ครับ ใครไม่ทันดูย้อนหลังได้นะครับ ตรงนี้คือวิธีการสะสมครับ วิธีการที่ 2 ครับที่เราจะมาสอนนะครับ ก็คือการตีแฉก จริงๆการตีแฉกนี้แทบจะไม่ต้องสอนเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเหมือนวิธีการที่เรามักจะคุ้นเคยแล้วก็ ทำติดตัวกันอยู่แล้วนะครับ โจทย์ตีแฉกที่จะมานำเสนอวันนี้นะครับ อย่างที่บอกไปครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอโจทย์ที่ตัวเลขตัวแรก ไปจนถึงตัวสุดท้ายมีการเคลื่อนที่อย่างต่อเนื่อง อย่างข้อนี้ครับเลข 3 เลข 6 เลข 10 15 21 ตรงนี้มันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับ เราให้ พิจารณากฎ 3 ตัวก่อนครับ 3 กับ 6 ทำอะไรกันแล้วไม่ได้ 10 แน่นอน เมื่อ 3 กับ 6 ทำอะไรกันแล้วไม่ได้ 10 นะครับ ดังนั้นข้อนี้จึงไม่ใช่วิธีการสะสมนะครับ ให้เราใช้วิธีการตีแฉกต่อได้เลยครับ 3 ไป 6 เพิ่มขึ้นบวก 3 นะครับ 6 ไป 10 เพิ่มขึ้นบวก 4 ครับ 10 ไป 15 เพิ่มขึ้นบวก 5 ครับ 15 ไป 21 เพิ่มขึ้นบวก 6 ครับ ต่อมายังไม่รู้ใส่กล่องรอนะครับ ชั้นที่ 2 ครับ 3 ไป 4 บวก 1 ครับ 4 ไป 5 บวก 1 ครับ โทษทีครับ 5 ไป 6 ก็บวก 1 อีก ดังนั้นชั้นต่อไปนะครับ ตัวเลขต่อไป ก็ต้องเป็นบวก 1 อย่างแน่นอน 6 บวก 1 ได้บวก 7 ครับ 21 บวก 7 ได้เท่ากับ 28 คือคำตอบครับ การตีแฉกเนี่ยจริงๆแล้วไม่ยากนะครับ แต่ต้องรอบคอบครับ ก็คือการบวกลบเลขเนี่ยจะต้องถูก 100% เท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าหากเราเผลอบวกผิดไปแค่หลักเดียวเนี่ยอาจจะทำให้เราไม่เจอคำตอบได้ครับ และวิธีการที่ 3 ที่จะนำมาสอนกันวันนี้ก็คือเราเรียกว่าเป็นวิธีการแบบกั้นห้องนะครับ วิธีการกั้นห้องเนี่ยเขาจะมีจุดเด่นอยู่ 2 จุดหลักๆนะครับ ที่เห็นปุ๊บเนี่ยต้องรู้ได้เลยว่าเป็นกั้นห้องแน่นอนนะครับ ข้อแรกครับ การกั้นห้องเนี่ยตัวเลขมักจะเยอะครับ คือตัวเลขเยอะ โจทย์ยาวๆเนี่ยนะครับ น่าจะกั้นห้องไว้ก่อนนะครับ ถัดมานะครับ ข้อสังเกตอีกข้อหนึ่งก็คือ ยุ่งครับ เยอะกับยุ่ง ยุ่งยังไงครับ ก็คือ ตัวเลขมันจะขึ้นลงไม่สม่ำเสมอครับ ลายมือผมอ่านออกไหมครับ ขึ้นลงไม่สม่ำเสมอนะครับ ถ้าหากโจทย์ข้อใดเนี่ยตัวเลขมันเยอะๆนะครับ หรือว่ามันขึ้นลงไม่สม่ำเสมอเนี่ย ให้ใช้วิธีการกั้นห้องในการทำข้อสอบได้เลยครับ เหมือนตัวอย่างที่เราเอามาให้ดูกันในวันนี้นะครับ จากตัวอย่างถึงแม้ตัวเลขอาจจะมีจำนวนที่ไม่เยอะมากนะครับ มีอยู่ประมาณ 7 ตัวนะครับ แต่ข้อสังเกตมันก็คือตัวเลขดังกล่าวเนี่ยมันขึ้นลงไม่สม่ำเสมอเลย 0 1 5 8 8 แล้วกลับไป 3 ต่อ 27 แล้วก็กลับไป 6 ใหม่นะครับ เมื่อตัวเลขขึ้นลงไม่สม่ำเสมออย่างนี้นะครับ ให้ใช้วิธีการกั้นห้องในการคำนวณครับ การกั้นห้องทำยังไงครับ อันดับแรกก็คือการทำห้องให้ตัวเลขอยู่เป็นกลุ่มๆนะครับ ลักษณะการจัดกลุ่มของตัวเลขเนี่ยมักจะมีตั้งแต่ห้องละ 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัวครับ ถามว่าจำนวนตัวเลขในแต่ละห้องเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่ากั้นห้องละกี่ตัว อันดับแรกเราต้องประมาณการก่อนนะครับ ยกตัวอย่างในโจทย์เนี่ยตัวเลขมีไม่เยอะมากนะครับ กั้นได้ประมาณ 3-4 ห้อง ดังนั้นให้เขาอยู่แบบ 2 ตัวต่อห้องไปก่อน เมื่อเรากั้นห้องนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาดูหลักคำตอบครับว่าอยู่หลักที่เท่าไหร่ของห้องครับ หลักคำตอบของเราเนี่ยอยู่หลักที่ 2 ของห้องสุดท้ายนะครับ เมื่อเรารู้หลักคำตอบแล้วว่าอยู่หลักที่เท่าไหร่ของห้องครับ ให้เราย้อนกลับไปดูห้องอื่นๆครับ ที่อยู่ในหลักเดียวกันนะครับตัวหลักที่ 2 ของห้องแรกนะครับ ก็คือเลข 1 ครับ ห้องถัดมาคือเลข 8 ครับ ห้องที่ 3 คือ 27 ครับ หลังจากนั้นให้เรามองความสัมพันธ์ให้ออกนะครับว่า 1 8 27 มีความสัมพันธ์กันอย่างไร ถ้าหากใครฝึกทำเลขยกกำลังนะครับ ทั้งกำลัง2และกำลัง3มาบ่อยๆ เห็นปุ๊บเนี่ยจะรู้ได้เลยว่าตัวเลขทั้ง3ตัวนี้มีความสัมพันธ์กันในเชิงเลขยกกำลัง3ครับ เลข1คือ1ยกกำลัง3ครับ เลข1เนี่ยยกกำลังใดๆจะได้1เสมอนะครับ ถัดมานะครับ เลข8นะครับก็คือ2กำลัง3ครับ และ27เกิดจากตัวเลข3ยกกำลัง3 1ไป2เพิ่ม1 2ไป3ก็เพิ่ม1ดังนั้น3ไปอีกตัวเลขหนึ่งก็ต้องเพิ่ม1เช่นเดียวกันครับ3บวก1เป็น4ครับ4กำลัง3ครับ4กำลัง3คือเท่าไหร่นะครับ หลักการก็คือ4กำลัง3เท่ากับ4คูณกัน3ครั้งนะครับ4คูณ4ได้16ครับ16คูณ4เท่ากับ64ครับ ข้อนี้ตอบ64ครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ และเท่าที่ดูหลายๆคนที่เข้าไปลองฝึกทำแบบฝึกหัดใน Facebook Fanpage Beary Tutor ก็ทำส่วนใหญ่จะทำถูกกันเกือบหมดนะครับสำหรับข้อนี้เก่งมากๆเลยครับ ตรงนี้จะเป็นตัวอย่างของการกั้นห้องในกรณีที่หลักคำตอบมันสอดคล้องกันนะครับ แต่ว่ามันจะมีอีกกรณีหนึ่งก็คือ เมื่อการกั้นห้องเสร็จแล้วปุ๊บ หลักคำตอบเนี่ยกลับไม่มีความสัมพันธ์กันไม่สอดคล้องกัน ซึ่งก็จะมีวิธีคิดอีกแบบหนึ่งครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ยเราจะมาเจาะลึกการทำข้อสอบอนุกรมประเภทต่างๆกันให้นะครับ วันนี้ก็ขอจบการเฉลยเพียงเท่านี้ก่อนครับ อย่าลืมครับถ้าหากข้อมูลนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคนที่ท่านรักและท่านรู้จักด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมติวเตอร์เกมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ